ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นคนร้ายที่จันทบุรีนะครับไปก่อเหตุก็คือเอาเครื่องมือบางชนิดเจาะตู้ ATM ฮะแล้วก็กวาดเอาเงินไปในตู้เนี่ยไปเยอะมากเลยทีเดียวดูภาพวงจรปิดก่อนนะฮะเห็นบอกได้เงินไปเนี่ย เงินสด 700,000 กว่าบาทนะครับ นี่คือภาพวงจรปิดตอนคนร้ายซึ่ง นี่นะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ใกล้ๆ ตรงตู้ ATM ไอ้จุดที่เขาลงมือก่อเหตุนะครับ นี่มาจอดนะฮะ จอดเสร็จปั๊บลักษณะก็คือเหมือนเดินไปตรงตู้ ATM ที่เขาลงมือก่อเหตุ แล้วก็ใช้เครื่องมือบางอย่างนะฮะไม่รู้เจาะยังไงอ่ะแต่สามารถเปิดได้นะฮะเปิดไอ้ประตูนิรภัยตู้ ATM แล้วก็กวาดเงินไปเนี่ย 700,000 กว่าบาท นี่นะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางธนาคารเองโดยทางรปภ.เขาตรวจสอบเจอก็รีบแจ้งตำรวจนะครับโดยจุดตรงนี้คือ ATM ตรงริมถนนหน้าที่ทำการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีถนนพระยาตรังนะฮะในตัวเมืองจันทบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพตู้หน่อยที่มันใช้เครื่องเจาะนะฮะ โอ้โหอันนี้ไม่ได้ให้ดูเป็นเยี่ยงอย่างนะให้ดูแล้วแบบต้องป้องกันนะครับแล้วที่จริงเนี่ยตู้เนี่ยเขามีวงจรปิดอ๋อนี่นะฮะ ลักษณะคือเจาะจากด้านหลังนะครับ นี่ฮะ โอ้โหไอตัวเลิงตัวล็อกเนี่ย หลุดออกมาหมดเลยฮะเจาะด้านหลังนะฮะไม่ได้เจาะด้านหน้านะครับนี่เป็นรูโบเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเขาบอกว่า ไอ้เศษที่หล่นอยู่เนี่ย มันเป็นเส้นลวดออกเหล็กตกอยู่หลายเส้นเลยนะครับไม่รู้ใช้วิธีการแบบไหนแต่ว่าเจอเส้นลวดออกเหล็กตกอยู่แล้วก็มีมีดคัตเตอร์ที่ใช้สำหรับตัดสายไฟเนี่ยตกอยู่ด้วยนะฮะนี่อันนี้ก็คาดว่าคงจะของคนร้ายอ่ะ เอาไปตรวจลายนิ้วมือได้ไหมเนี่ย ทีนี้พนักงานที่รับผิดชอบตู้ ATM ก็บอกว่ารับแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะฮะว่าตู้เนี่ยเกิดไฟดับก็เลยไปตรวจสอบดูเพราะว่าที่จริงเนี่ยตู้เนี้ยเขาบอกไฟดับบ่อยนะฮะแต่พอมาตรวจสอบดูปรากฏว่าเอ้าข้างหลังเนี่ยรูโบเลยนะฮะแล้วคนร้ายกวาดเงินไปทั้งหมด 700,000 กว่าบาทนะครับก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตู้เชื่อมสำหรับออกเหล็ก นะฮะแล้วก็อาจจะมีการใช้เครื่องตัดที่มีการใช้แก๊สเนี่ย ร่วมในการเจาะตู้เข้าไปตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เจาะตู้นะฮะน่าจะเป็นตู้เชื่อมสำหรับออกเหล็กแล้วยกมายังไงอ่ะดูจากภาพ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาจริงๆจะขนตู้เชื่อมออกเหล็ก แล้วเครื่องมือเครื่องตัดที่ใช้แก๊สร่วมด้วยเนี่ยในการลงมือโอ้โหก็ยากอยู่นะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับเพราะว่าล่าสุดเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันคุณผู้ชมครับเพราะว่าตำรวจจันทบุรีเร็วมากนะครับ ล่าสุด 9 โมงกว่าๆที่ผ่านมานะครับผู้การจังหวัดจันทบุรีพร้อมชุดสืบนะฮะ มีการแถลงข่าวแล้วนะครับสามารถไปรวบตัว นี่ โจรเจาะตู้ ATM กวาดเงินกว่า 700,000 ได้แล้วนะฮะทราบชื่อก็คือนายวันชัย โดยตำรวจชุดสืบแกะรอยจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ใกล้เคียงนะครับจนไปตามจับตัวได้ที่บ้านเลยนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ นี่ไปคุมตัวมานะฮะโดยตัวนายวันชัยเนี่ยสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆครับขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีขาวมาจากบ้านนะครับที่โป่งน้ำร้อนแล้วก็ตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการพ่นสีดำทับตัวรถไปนี่ โอ้โห มีการแบบเหมือนกับอำพรางรถน่ะด้วยการพ่นสีดำทับไม่เห็นสีจริงนะฮะก่อนจะมาก่อเหตุเนี่ยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุได้เงินไปแล้วนะครับเอาเงินไปไถ่ถอนรถยนต์ที่ตัวเองเนี่ย จำนำเอาไว้นะครับก่อนจะยกรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาก่อเหตุเนี่ยขึ้นท้ายรถยนต์กลับบ้านฮะ โอ้โห วันชัยบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เพราะเครียดนะครับหลังจากที่บ้านไฟไหม้ไม่มีเงินใช้ต้องเอารถเก๋งเนี่ยมาจำนำแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำอุปกรณ์เครื่องมือช่างของตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยเป็นช่างรับเหมาทำเหล็กอลูมิเนียมเอามาก่อเหตุนะครับ ผู้ขนมายังไงเนี่ย แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองมีทักษะในการใช้เครื่องมือช่างเชื่อมฮะโอ้โหนี่นะครับ ไออุปกรณ์ที่ขนมาก่อเหตุนะ แล้วเจาะสะพรุนเลยอ่ะ เจ้าตัวยืนยันว่ามีหนี้สินเยอะนะครับเคยลงมือก่อเหตุแบบนี้มาแล้วในพื้นที่อำเภอมะขามแล้วก็ครั้งนี้มาก่อเหตุอีกรอบหนึ่งในตัวเมืองจันทบุรีได้เงินสดไป 765,000 บาทนะครับเงินที่ได้ก็คือไปจ่ายหนี้สินจำนำรถเอาไว้ 200,000 ฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยนะครับนี่คือการใช้วิชาชีพความชำนาญการแบบผิดๆเลยฮะ
ทำไมเราถึงคิดก่อเหตุ ขนาดนี้ครับ
ก็มันอยู่ที่บ้านมันตั้งแต่ไฟไหม้มาผมก็นอน เตียงโล่งฝนตกมามันก็เปียก
อืม เราติดเล่นด้วยเนาะ
ไอ้ติดเล่นเพิ่งจะมาติดไอ้ตอนบ้านไฟไหม้แล้วครับ
อืม
เล่นเพราะอยากจะได้เงิน
ใช่
เอามาชอบ
ดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับสำหรับตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีนะฮะก็จับตัวได้เร็วมากน่าแปลกใจเขาบอกเขาก่อเหตุมาแล้วในพื้นที่มะขามใช่ไหมฮะ รอบนั้นไม่โดนจับใช่ไหม เพราะมาก่อเหตุครั้งที่2ได้เนี่ยมันเลยย่ามใจนะฮะโอ้โหเคยทำมาก่อนนะครับแหมแล้วตัดเหล็กได้ เจาะตู้ได้แบบเนียนกริบเลย